คำเตือน รายการต่อไปนี้เป็นรายการข่าวความเคลื่อนไหวในการลงทุน cryptocurrency การลงทุนใน cryptocurrency มีความเสี่ยงสูง และอาจทำให้เงินลงทุนของคุณลดลงเหลือศูนย์ได้ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน โปรดตรวจสอบกระดานแลกเปลี่ยน crypto ของคุณ ว่าได้รับการรองรับจากกลตของประเทศของคุณหรือไม่ หรือถ้าหากคุณเลือกเทรดกับ Global Exchange เพราะมีสินทรัพย์ดิจิตอลที่หลากหลาย คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเงินทุนสำรองได้ที่ coinmarketcap.com ตัวอย่างเช่นทาง CoinEx Global Exchange ที่มีข้อมูลทุนสำรองของตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่อันดับที่ 5.4 คะแนน และมีสภาพคล่องเฉลี่ยอยู่ที่ 570 และด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 720 สินทรัพย์ทำให้ CoinEx นั้นกลายเป็น Exchange Global
ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและกราบสวัสดีเพื่อนๆสายเกาที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของประเทศไทย หลังจากที่ตลาด cryptocurrency ทั่วโลกเริ่มส่งสัญญาณของการกลับมาฟื้นตัวอยู่ในตลาดกระทิงอีกครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาความวุ่นวายของ TUSD อาจส่งผลกระทบต่อการซื้อขายของ Binance ซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยน crypto ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยมูลค่าตามราคาตลาดของ TUSD ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง Binance ยังคงให้บริการซื้อขายคู่ TUSD โดยไม่มีค่าธรรมเนียมต่อไปด้วยเครือข่าย Stablecoin ของ TUSD หรือ TUSD ซึ่งมีมูลค่าตามราคาตลาดเพิ่มขึ้นมา 750 ล้านดอลลาร์เป็นมากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์กำลังถูกตั้งคำถามโดยการอ้างสิทธิ์ที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนี้อาจส่งผลกระทบต่อ Binance เนื่องจากยังคงเสนอการซื้อขายแบบไม่มีค่าธรรมเนียมในคู่ของ TUSD ท่ามกลางการพัฒนาที่เปิดเผยในระบบนิเวศของ TUSD ในวันนี้เองทาง TUSD ได้ให้เหตุผลถึงตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันโดยระบุว่าทาง TUSD ใช้ราง USD หลายตัวเพื่ออำนวยความสะดวกในกระบวนการสร้างเหรียญและไถ่ถอนเหรียญ Stablecoin ทาง TUSD รักษาตาราง USD หลายแบบสำหรับการสร้างเหรียญและการไถ่ถอนซึ่งหมายความว่ากระบวนการสร้างเหรียญทางเลือกและการไถ่ถอนของ TUSD นั้นใช้งานได้จริงและพร้อมใช้งานแบบราง USD เหล่านี้โดยทาง TUSD ได้ประกาศยุติการผลิตเหรียญผ่านไพทัศซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการฝากและการถอนเงินการหยุดชั่วคราวนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการที่ Binance เสนอการซื้อขายแบบไม่มีค่าธรรมเนียมสำหรับคู่ TUSD ทั้งหมดและการสร้างเหรียญ TUS หรือเหรียญ TUSD มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์อย่างกระทันหันหลังจากที่หน่วยงานกำกับและดูแลของสหรัฐสั่งให้พาลอตหยุดการขุดเหรียญ Binance USD หรือ BUSD ความซับซ้อนของโครงสร้างความเป็นเจ้าของของ TUSD ซึ่งดูเหมือนว่าจะนำไปสู่การก่อตั้งคอนจัสตินซันได้เพิ่มความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเสถียรภาพและความโปร่งใสของ Stablecoin ข้อกังวลเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อการเป็นหุ้นส่วนกับ Binance และความพร้อมใช้งานของ TUSD ในการแลกเปลี่ยนเนื่องจากทาง TUSD ต้องเผชิญกับการหยุดชะงักและข้อจำกัดของลูกค้าจึงมีความเป็นไปได้ที่ Binance อาจได้รับผลกระทบจากความไม่เสถียร ความพร้อมใช้งานและปริมาณการซื้อขายของ TUSD บนแพลตฟอร์ม อาจได้รับผลกระทบ ซึ่งอาจส่งผลต่อรายได้และประสบการณ์ผู้ใช้ของ Binance ตามรายงาน TUSD มีปริมาณการซื้อขายมากกว่า USDT บน Binance ผู้ใช้ Twitter อ้างว่ามีบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลแม้ว่าทาง TUSD จะต้องเผชิญกับอุปสรรค แต่มูลค่าตามราคาตลาดยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องและผู้ซื้อขาย TUSD โดยไม่มีค่าธรรมเนียมของ Binance ยังคงมีอยู่ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ